ก่อนหน้านี้นี่เราบ่ทันได้ใช้นี่เป็นจั่งใดครับพี่
ก็ คือคอกทั่วไปอะครับของคอกทั่วบ้านเพราะว่าผมมาเห็นตั้งแต่บ่ทันได้เฮ็ดฟาร์มคอกพออยู่ผมอยู่นี่บ่ต้องห่วงเรื่องแมงวันครับ
อ๋อ ครับบัดนี้กลิ่นล่ะครับ
แทบจะว่า ได้กางมุ้งกินข้าว
โอ้
เพราะว่าขี้งัวเพิ่นก็บ่ได้เก็บออกแต่กี้นะครับมันก็มีกลิ่นปกติแล้วก็อีกอย่างหนึ่งพอเราเฮ็ดฟาร์มนะครับ
ครับ
อยู่นี่ก็จะเป็นโซนครัวเรือนหลายนะครับเราก็ต้องดูแลเรื่องกลิ่นเรื่องหยังคือตัวนี้มันจะไปเฮ็ดให้พวก
อืม
ไข่พวกไข่แมงวันพวกไข่บ้งไข่หนอนจังซี่
อืม
เกิดรีแปน
ครับ
นะครับตัดวงจรเขาตั้งแต่ต้นกำเนิดนะครับ
ครับ
ตัวนี้หนึ่ง บ่เป็นอันตรายกับ สัตว์ที่มีกระดูกสันหลังสองบ่ว่าเฮาบ่ว่างัวพ่นได้ทั้งโตคือกันครับ
ครับ
แต่ว่าอย่าพ่นใส่ตาเขาแค่นั้นล่ะ
อ๋อ ครับใส่กับหมูใส่กับเป็ดได้
ใส่กับหมูกับเป็ดนำครับ
อ๋อนะครับอันนี้ก็
โดยเฉพาะหมูนี่ก็มีกลิ่นแรงครับผมเราก็ใส่ตัวนี้เราก็
อ๋อ ก็
ช่วยคอกให้เราสะอาดขึ้น
ครับลดกลิ่นเหม็นเนาะลดแมงวันสำหรับ
ลดกลิ่นเหม็น ครับ
แมงวันก็ถือว่าเป็นพาหะนำโรค
ครับ
นะครับหลายๆโรค
หมูเราก็ ครับ
จากที่ผมได้ทดลองใช้มาประมาณเดือนหนึ่งนะครับอันนี้ก็สิได้เห็นว่านะครับคอกนี่ก็แมงวันก็บ่มีนะครับแมงไม้นี่แทบจะบ่มีนะครับ คอกหมูคือกันนะครับคอกหมูก็แมงวันก็บ่มีกลิ่นก็บ่มีนะครับถึงมีก็มีน้อยนะครับก็ตามธรรมดานะครับแต่ว่าบ่ถึงกับว่ามีรุนแรงนะครับแมงวันคือกันนะครับจากอันนี้ก็คือ จากการทดลองใช้นะครับประมาณเดือนหนึ่งนะครับอันนี้ก็คือของเพิ่นก็ถือว่าคุณภาพดี